กราบสวัสดีครับพบกับทัศนะมวยไทยไบเชวี่สืบจริงทุกสังเวียนประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีทีเด็ดมาฝากกันสี่คู่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเวทีมวยช่องเจ็ดสี ทีเด็ดตัวแรกระหว่างฉัตรชัยน้อยน้อยลัคกี้บันเทิงพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง ปอนด์ปะทะ เลิฟอินภูธารีสอร์ทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม ปอนด์เรทเปิดแดงต่อ สองหนึ่ง จิ้มมวยต่อฉัตรชัยน้อยน้อยมวยฝีมือเหนือกว่านอกได้ในกินดูว่าม้วนเดียวจบ คู่ถัดมาฟ้ามงคลสอโชคมีชัยพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ปอนด์พบกับยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลด หนึ่ง ปอนด์เรทเปิดแดงต่อเสมอจิ้มมวยรองยอดมงคลต้นๆไม่เป็นรองแน่ดูว่าอาวุธมวยไม่เสียเปรียบแค่เป็นรองสภาพแวดล้อมบรรยากาศ คู่ที่สามแสนวิทย์เบนซ์พระรามสองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ปอนด์ปะทะเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง ปอนด์เรทเปิดน้ำเงินต่อ ห้าสาม จิ้มมวยรองแสนวริศเข่าในเหนียวท่าต้นต้นทนหมัดทนแข้งได้ปลายปลายเข่าในชุดใหญ่ๆได้ลุ้นแซง มวยเด็ดคู่สุดท้ายยอดอีทีปตททองทวีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ ปอนด์พบกับอีสานเหนือโชติบางแสนพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ ชั่งได้ตามพิกัดเรทเปิดแดงต่อ ห้าสี่ จิ้มมวยรองอีสานเหนืออาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่าแถมมีลูกหนักแรงได้ลุ้นปิดเกมก่อนรองไว้ไม่เสียเปรียบเอาหลักครับครบกันแล้วสำหรับทีเด็ดประจำวันขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม